เอยเอยเอาละครับผมวันนี้ก็กลับมาพบ Sartin กันอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ผมมาเล่นตัวของเจ้าบิจานะครับผมมาดูกันว่าตอนนี้ผมจะรุ่งหรือว่าจะร่วงนะครับผมแต่ก็พยายามเก็บเม็ดส้มอยู่นะครับผมไปดูกันในเกมเลยดีกว่า Check one two เราก็อยู่ในตัวของเจ้าบิจาน้อยคอยรักกันอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เราจะชนะกันได้หรือเปล่านะครับผม
檻から飛び出した鳥は
มาก่อนอื่นเราก็ขออนุญาตเอาเป็นของรถคูดาวก่อนนะครับผม
どこへ行っても太陽を追い続けるもんさ。
ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะ สู้เลนเขาได้อยู่แหละมั้ง มั้งนะครับ
ランキングいちい
ขออนุญาตเตียคีเคลียร์ไปก่อนนะครับผม
予告するぜ。
เรายังไม่รีบไม่ร้อน
奇跡ってのは不可能を可能にするため
ผมว่าผมน่าจะเดินไปเช็คแดงเขาหน่อย
戦ってもぎ取るもんだぜ。
น่าจะมีตัวอยู่หรือเปล่า แล้วฉี่เขาหายไปไหนอ่ะ ขออนุญาตเข้าแดงนะเนี่ย ขออนุญาตเข้าแดงนะครับผม
予告するぜ。
มาช้าก็เสร็จจนเป็นที่เรียบร้อย
次の話はまだネーム段階らしいからな。
ป้าเขาเป็นปลาหลามนะครับผมน่าจะฟาร์มช้าอยู่
今はこの冒険を思い切り楽しもうぜ。
ต้นเกมน่าจะฟาร์มช้า เราน่าจะเวทได้แหละ
任せとけ。
ผมว่าผมไปช่วยกลางดีกว่า ผมว่าจังหวะนี้น่าจะมีตัวหายอะผมบอกตรง ไม่เขาก็เรา ไม่เขาก็เรา นี่เนี่ย เรียบร้อยแล้วผมวิ่ง แล้วผมวิ่งทำเมื่อไหร่ เรียบร้อยครับ เตี่ยฟิกตะกี้แบบจิตวิทยาใส่ดาวนะครับผมตะกี้ผมต้องวิ่งใส่ เพื่อที่เขาจะได้หนี เราเล่นเราเล่น
入校完了だってよ。
แล้วฉี่อยู่นี่เนี่ย ขออนุญาตลาคลิปนะครับผม
さて、
ขออนุญาตรวยก่อน
心置きなくスケボーを楽しむとするか。
ผมว่าผมออกเป็นรองเท้าลดคูลดาวน์เลยดีกว่านะครับผม จะได้เล่นแบบยาวๆเลยนะครับผม โอ้จังจังหวะเมื่อกี้แบบผมน่าโดดใส่จัดแต่โดดช้าไป
するぜ。俺のコースじゃ追いつけないぜ。
แล้วผมมีติแล้วผมซิ่งแล้วผมซิ่งหนี ผมไม่สู้หรอก มากันเยอะจัด ผมลงข้างล่างดีกว่า น่าจะมีตัวนะครับผม น่าจะมีตัวให้ชน ตะกี้ไม่มีอะไรนะครับ ผมหยุดรถเฉยๆ
鼓動を感じるんだ。
เดี๋ยวเราตีมังกรกันดีกว่า อย่างเงี้ยแบบหยุดรถเพื่อ <laughs> เอ้ยพูดผิดตะกี้แบบหยุดรถไง มาแล้ว execute ไป ตะกี้แบบ มันเป็นจังหวะนี้นะครับผม เราต้อง execute มามาไม่ติดเลยล่ะ สวยจัดเพื่อน โอ้โห ตะกี้ผมยกช้าไปว่ะ อันนี้ผมพลาด อันนี้ผมพลาด ถ้ายกเร็วกว่านี้ผมน่าจะเล่นได้นะ โอ้โหฮายา เพื่อนเราก็เล่นกันโหดจัด แล้วมันรับเพื่อนกันหน่อย ตะกี้ผมจะเล่นต่อก็เล่นได้นะครับผม แต่ว่าเขามีตัวมาเติมหลัง ผมก็เลยแบบไม่เสี่ยงดีกว่า มาเล่นแบบ play safe นะ
俺のスケボーに手を出すなよ。
เดี๋ยวเราไปเคลียร์บน ตอนนี้ฉี่เขาน่าจะรอดักทุบเราอยู่
何でも飲み込む癖があるんだな。
แล้วเขาก็เข้าพุ่มไปตามเต็ปนะครับผม
ランキングいちい
โหไม่มีโดดด้วย
予告するぜ。
โอ้ผมให้เขาเคลียร์ creep ไปแล้วกันนะ ตอนนี้ผมสู้เขาไม่ไหวว่ะ ถ้าผม burst เขาไม่ตายคือแบบผมฝันหวานเลยอะ ตอนนี้ขออนุญาตฟาร์มหาตังค์ก่อน ผมน่าจะลงข้างล่างนะ ตอนนี้ฉี่เขาน่าจะยังตีป้อมไม่แตก แล้วเบะเข้าไป โอ้โห ไม่ตายมาจัด ผมว่าผมพลาดว่ะ ตะกี้ถ้าเพื่อนตามน่าจะได้หมดโอ้โหแล้วผมพลาดจริง เอื้อ โอ้โหตะกี้ผมพลาดจริง ตะกี้นึกผมนึกว่าแบบ mage เขาจะขึ้นมาไงถ้าแบบ mage ขึ้นมาผมน่าจะปิด damage ได้เพราะว่าขาดอีกนิดเดียวเองเอาใหม่นะครับผม เราก็ฟาร์มหาตังค์กันไปชิวๆนะครับผม แต่ผมว่าการมีการบวกกันนิดหน่อย
檻から飛び出した鳥は
ตอนนี้ฉี่ผมว่าฉี่เขากล้าเดินแปลกๆแฮะ
どこへ行っても太陽を追い続けるもんさ。
ผมว่าป่าเขาน่าจะอยู่ด้วยน่าจะอยู่ใกล้ๆแหละ
ของเราถูกโจมตี
นั่นไงโอ้โหแล้วโดนยกพอดีโอ้โหบ้าจัดขอยันตีสวนเบ๊ะเอ็กซ์คิว โอ้โหดีนะอย่างน้อยป้อมก็ตีตาย เกือบแล้วเกือบไม่ได้สวน ตะกี้ผมเห็นเขากล้าเดินแปลกๆผมน่าจะออกให้เร็วกว่านี้นะน่าจะแบบไม่เสียคิว มาแล้วผมขออนุญาตแก้มือนะ ผมว่าเขาน่าจะอยู่ตรงมังกรเพื่อนใช่ไหม ผมว่าเราไหวผมว่าเราไหวแล้วผมขออนุญาตชน นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ๊ยโดนยกพอดีผมว่าโอ้โหฮายาลัม สวยจัดเร็วมาโอ้โห เพื่อนแทงยังสวยอ่ะโอ้ยทอนระวังนะเพื่อน อุ้ยเกือบ แล้วฉี่อยู่บนพอดีด้วยผมว่าฉี่เขาโดนผมแน่นอนนะครับผม มาหนีไม่รอดหรอกเพื่อน หนีไม่รอดหรอกเพื่อนเบ๊ะโอ้โห ยังไม่ได้โชว์เลยนิดเดียวเอง โอ้ยตีป้องมันแรงจัด ตีป้องมันแรงโคตรไม่มีคีปเลยเนี่ยมีแต่แบบ monster ของ ทีมเรานะครับผม โอ้โห มาใกล้หน่อย โอ้ยโดนอันนี้พอดี ขอ execute หน่อยเพื่อนขอ execute หน่อยเบ๊ะ แล้วผมซิ่งแล้วขออนุญาตซิ่งนะครับผม ขึ้นมาเพื่อน โอ้โห ตะกี้แบบ ดีนะผม execute ทันพอดีอะ หายเลย ผมว่าต้นไม้เขาน่าจะแบบมีหัวลงหัวร้อนแน่เลยเอ้ยตัวโลวับ
勝ちたいわけじゃない。
ผมว่าต้นไม้เขาน่าจะมีร้อนอะแบบ อยู่ๆก็หาย
負けられねえんだ。
<laughs> และสิบห้าวิผมมีอันตินะ ผมขออนุญาตไปเคลียร์บนก่อนแล้วกันนะครับผม อย่าตี monster
のスケボーに手を出すなよ。
ฮายาเขาอยู่ป้อมสองเลยนะ
こいつは
อยู่ไหนมาก
何でも飲み込む癖があるんだな。
ผมว่าตอนนี้เราอย่าเพิ่งล้วงเขาเลย
俺のコースじゃ追いつけないぜ。
ผมว่าเอ้ย ผมว่าตรงกลางน่าเล่น ผมว่าตรงกลางน่าเล่น น่าโดน เบ๊ะ หายเพื่อน สวยจัด แล้วต้นไม้ต่อ โหเมจเขาฟรีจัด ขออนุญาตวิ่งนะครับผม ขออนุญาตวิ่งไม่คิดชีวิต เฮ้ย ข้างหน้ามีตัวหรือเปล่า
予告するぜ。
ขออนุญาตฟาร์มก่อนนะครับผม ต้องรีบฟาร์มนะครับผม ตอนนี้เพื่อนเราเขาตีคองกันอยู่ ผมขออนุญาตมาดันเลยนะ โหแล้วเมด เมดกับออฟเขาอยู่ตรงกลางน่าโดนจัด น่าโดนจัด โอ้ยโตโร่ โอ้ยโตโร่ระวังนะเพื่อน ผมว่าผมรอรับเขาออกดีกว่า มาเพื่อนขึ้นมา แล้วผมพาซิ่ง แล้วผมพาซิ่ง แล้วผมพาซิ่งแค่นั้นแน่ ไปเพื่อนเดินกลับเองได้ละ โอ้โหตะกี้ผมพา ถ้าตะกี้ผมไม่ตีออกเพื่อนน่าจะไม่รอดนะ ดีนะเขากดขึ้นทันพอดีอ่ะ โอ้ยแล้วเพื่อนเล่นเลยเหรอ โอ้ยจะเล่นกันเลยเหรอ ขออนุญาตตีป้อมนะ ขออนุญาตตีป้อมก่อน โอ้ยแล้วฮายามา แล้วฮายา แล้วฮายาฮายาก็หายได้ โอ้ยฉี ตัวนี้ผมไม่เอา ตัวนี้ผมไม่ยุ่ง มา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  เล่นเปล่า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 โอ้ย โอ้ยผมว่า โอ้โห ผมว่าแย่ว่ะ ผมว่าแย่ละ แย่จริง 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 เอาใหม่เอาใหม่สวยจ้าครับ เอาล่ะครับผมแล้วจังหวะนี้ขออนุญาตตีคีบก่อนนะครับผมแล้วตรงกลางเพื่อนเหมือนจะมีการบวกกันเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผมตัวโล่ผมเป็นคนรับตีนอยู่ เอ้ย รับ damage อยู่นะครับผมมาเพื่อน เวลาฮีโร่ออกลง ไปโอ้ย ตะกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม มันเป็นการผิดพลาดทางเทคนิคนิดน้อยถึงปานกลางนะครับ ถือว่า ไม่มีอะไรผิดพลาด <laughs> ช่างมันเถอะ มา โอ้ยแล้วฉี่อยู่แล้วฉี่อยู่เอ้ยต้นไม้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  ต้นไม้น่าโดนต้นไม้น่าโดน อ่ะดีครับนอนๆ ตะกี้เมย์ถึงกับเลือดครึ่งหลอด ผมว่าเราถอยไปตีคองกันดีกว่านะครับทุกคน ขออนุญาตมาขออนุญาตมาซอยคองนะครับผม ผมว่าน่าจะไฟสุดท้ายแล้วเราได้คองแล้วเราก็บวกแล้วจากนั้นมันก็จะจบเกมนะครับผมไป ไปกันเลยดีกว่าครับทุกคนขึ้นมาครับโอเคไม่มีใครขึ้นมาผมเข้าคนเดียวก็ได้แล้วผมเข้ามาแล้วขออนุญาตเข้าลึกๆเอื้อ ผมโดนแน่เลยผมโดนฮยาลามแน่แล้วผมขออนุญาตหลบซิกแซกซิกแซก โอ้โหเขาตามมาซ้ำผมได้ว่ะทุกคน สวยจัดครับมันเป็นแผนที่ผมได้เรียบเรียงไว้ตั้งแต่เนิ่นนานแล้วครับทุกคน มันเป็นแผนครับจำไว้จำไว้ รอเล่นนะครับ จังหวะเมื่อกี้เพื่อนเล่นได้เพื่อนตามมาทันเฉยก็เลยเล่นได้ มันเป็นจังหวะเสี่ยงนะครับทุกคนถ้าเล่นก็ เล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าพลาดมาก็จะโดนบ่นนิดหน่อย โหแล้วทอนยิงโคตรแรงสวยจัดจังหวะนี้ทอนต้อง เอ็ม วี พี แล้วนะครับผมแต่ว่าผมกดมาโซโล่ดิ โอเคครับก็เป็นอีกครั้งที่ดาวแล้วปลอดภัย โห โอ้ยแต้มบีแจนผมเพิ่มแค่สี่สิบเองฮะ ได้เงินมาหกสิบหกบาทนะครับผมมาดูกันว่าตอนนี้ใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับผมแต่ผมว่า โอเคไม่ใช่ผมละ แจกเยอะไปหน่อย หลังเกมแจกเยอะไปหน่อยอดได้ เอ็ม เลย ตอนนี้ก็ยี่สิบแปดดาวแล้วนะครับผมผมว่าจะดันขึ้นสู่พี ผมว่าผมน่าจะดันทันอยู่แหละครับ ถ้างั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายจุ๊บๆ